เพราะว่าวันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่โพธิชาแนลใน FC ล่าสุดท่านผู้ชมทุกท่าน
ไม่ได้ไปวันเด็กนะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปซื้อน้ำแข็งแล้วเจ้าของร้านปั๊มน้ำมันบอกว่าป้าไปวันเด็กนะพี่น้อง
ไม่ตัวยัง
ไปเราก็ลุยกันต่อน้องบอลไหวเนาะไหวเนาะ
พอได้อยู่นะ
แจ๋ว
พี่ไปเพื่อนี้ฮะหาหน่อไม้น้ำออสบอก
เอาให้เด้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น
ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กเลยลูก
เอาเจ้าก็ใส่นั่นนี่ของพงฮะ
อืมเรื่องสิแล้ว
ข้างล่างก็มาใส่ปูน
เอาลองเบิ่งสะก่อน
พ่อเอ่อเจ้าไม่ต้องเว้นระยะ เอาเป็นเว้นระยะเว้นระยะไม่ใช่ว่าถี่ห่างแบบนั้นตลอดช่วง
อืม
ทำเป็นป่องเป็นป่องเหมือนหน้าต่างนี่ไหม
ฮะบังไปไหนไหมนี่
ไม่บังหรอก
อยากกวาดขี้หมูลงตรงไหนก็เอาเป็นป่องไปเลยอย่างนี้นะ
เหมือนจะบังเต็มๆเลย
นี่บ่
เออ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็เอาไปเว้นตรงนู้นบ่
เออ
เอาอย่างนี้ยังวง ขี้หมูเนี่ย เอาไว้ข้างเดียว ข้างที่มัน slope
อืม
ข้างเนี้ยมันต่ำขี้หมูมันต้องไหลเราเอาข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หน่อยเดียวที่เหลือก็ติดเลย
อืม
มันจะได้ง่ายหน่อย
แม่นนี่นะนี่
อืมทำนี่ละ
เออซ้ำนี่เลยนี่
เออ
มันไม่ได้มันไปหมดแล้ว
แล้วก็มุมนี้หน่อยนึง
อืม
เออเผื่อมันไม่ออกข้างนั้น มันจะออกมุมนี้แทน เพราะว่ามุมนี้มัน slope ไง
อืมมุมนี้มันจะลบ
เนาะ
ส่วนมุมโน้นก็เหมือนกัน มุมโน้นก็เอาฝั่งโน้น
จุ่งป้องไว้มองนี้ก็จุ่งนะ
จบเลย
อืมมุมนี้ก็เออตรงนี้
ได้มาลงมือลงมือ เอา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 มา
เอายัง
เหล็กบล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชือก
เชือกไม่ต้องถึงเท่านี้ก็ได้เลยนี่ ได้เลย มาไหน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 ปูน ตอนนี้ผมเริ่มลุยแล้วนะพี่ผมไม่รอช้าดีกว่า มันต้องอย่างนี้ด้วยเนาะ มันจะได้เห็นเนาะ กล้องมันจะได้เห็นเนาะ อืมก้อนหินใหญ่จังเลย
FC ไลน์มาบอกว่าสุขสันต์วันเด็ก ฝากความคิดถึงเด็กๆด้วย แม่มาต้อยฝากความคิดถึง และเป็นห่วงมายังเด็กชายพง เด็กชายใน เด็กชาย
อืม
อืม
โกโก้ไลท์เด็กหญิงออสเด็กหญิงปอน
อืม อืม
เดี๋ยว
ด้วย ขอให้ตั้งใจ
เรียน
ทำงาน
อ๋อ นึกว่าตั้งใจเรียน
อ่ะวันนี้วันเด็กนะพี่น้องนะ พวกเราก็จะใช้คำว่าเด็กหญิงทั้งนั้นเลยนะกับเด็กชายนะคะ
อืม
ให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเนาะเพราะว่าวันนี้วันเด็กแห่งชาตินะอ่ะเด็กๆความคำขวัญวันเด็กมีอะไรบ้าง เอาเงียบกิ๊บนะพี่น้อง
รู้อะไรรู้อะไรนี่แหละ
รู้อะไรนี่แหละนะคะไอเดียบอก
อ๋อตามนั้นเลย
แต่ แต่คำสุดท้ายอะใฝ่เรียน
โอ้
รู้อะไรสักอย่างนี่แหละ
รู้รู้หน้าที่รู้วินัยใฝ่เรียนรู้บ่
คู่คุณธรรม
อื
นำชีวี
ม นะคะ
มีกินตอดตลอดไป
ก็เด็กชาย เด็กชายไอเดียก็ตอบไม่ได้นะ
ลืม
อย่าถามเด็กหญิงปอนนะตอนนี้กินขี้ปี้นอนอย่างเดียวเลย
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่
นี่อะไร
ยังค่ะ
คำขวัญมันเจียวยังเลยป้อน
เอาตะปูให้หน่อย
กินขี้ปี้นอน
นี่ตะปู
ค่ะ
เออเอาตะปูให้หน่อย
รา ไม่มีดนะ
โอ้นี่นี่
ค่ะใช่ค่ะพี่
คิดอะไรไม่ออก คิดออกแค่นั้นแหละ
คำขวัญอะไรวะ
ยังค่ะยังไอพี่ๆน้องๆบอกว่ายังยังยังก่อนค่ะ
สองสองบ่อยมันเหรอ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เห็นตัวเองนะพี่นายกล้อง
หนูก็
เหรอ
ใช่มันเห็นแค่ผม
ถือไอ้สมุดออกมาด้วยอยู่ค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวแจ้ง
หันมาให้เราหน่อยก้าวกล้อง
ไปหันให้หน่อยสิ
เห็นอยู่
เป็นอยู่วะ
ค่ะ
เห็นเห็นเป็นเงาเงา
เอามุมกว้างนะ มุมกว้าง
ทำไมเห็นแต่ข้างหลังคนทำไมมองไม่เห็นเลย
ครับ
เอาเลนวายเลนวาย
วายอยู่ เมื่อคนมันมืดน่ะนะ
ค่ะ
อ๋อ คนมันมืด
ใช่ เราต้องแตะตรงคนมืด ถึงจะสว่างเนาะ เออ นี่
เอาเลนไม่วายก็ได้
เอาแบบขาวเลยนะพี่นายขาวขึ้นเลย
อ๋อค่ะ
บอยโซล่าของเด็ก
พี่ปอนกี่ชั้น
เดี๋ยวจะเด็ดอะไรก็
อ๋อค่ะพี่
นี่นะ
ประมาณเอว
ค่ะ
น่าจะประมาณห้าหกก้อน
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วขั้นก่อน
ค่ะ
ปล่อยให้ไหนเลย
อืมกำลัง
ค่ะพี่
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะพี่นาย
อืม
ค่ะ
อืม เป็นแบบนั้นแหละปูนไม่ได้ใส่
เดี๋ยว
ก่ออิฐเหรอคะ
อะไรนะ เอ่อไวเมด
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่เพิ่งเริ่มก่อ
เดี๋ยว
ใช่
ก้อนแรก
ไม่ใส่ไวเมดมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
ไม่ค่ะไม่ ถ้าถ้าเป็นประตูก็คงจะเป็นประตูเหล็ก
แล้วหมูมันอยู่มันจะไม่แตกเหรอพื้น
ข้างในเนี่ยไม่ไม่เป็นไร แต่ข้างนอกริมๆเนี่ยเราเหยียบเนี่ยมันจะแตกออก
เขาไม่ได้เหยียบนะไม่รู้ใครเหยียบ
ค่ะ
ดีเด็ดเลย
อืมไม่ได้เหยียบแล้วมันแตก
ใช่ค่ะ ใช้คอกเหล็ก แล้วก็เขาก็ใช้ไอ้อะไรนะยกไปเลยนะคะ
ปล่อยให้ยังคันให้ยัง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โอ้ขอตีน
อุยสาธุค่ะพี่
อืม
ยังเลยค่ะ สงสัยค่ะ ยอดขึ้นตัง ไอ้ปอน <laughs> ปอนเป็นยังไง ไอ้ปอนมันก็ละเมอหาแต่เจ้าก้าวทั้งคืน เดี๋ยวก็พี่ก้าวพี่ก้าวอยู่ มันหลับตากินข้าวแล้วพี่ย้อยยังเลยค่ะอ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสายๆก่อนค่ะพี่ก็อีกได้สักสักสามสี่ก้อนก่อน
มันเอิดแล้วใช่
ค่ะ
ตรงหรือเปล่ามันไม่ค่อยตรงแล้วเนาะ
ต้องต้องให้เขารู้เนาะ
ถามค่อยบอก
ค่ะ
ปอกหมูกินอะไรมาก เชือกเราเชือกเราไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ
มันไม่ตึงเนาะ
ใช่
ค่ะ
ตัดเลย
นะผมว่าเอาเอาอันนี้ดีกว่า เชือกเนี่ย
ค่ะ
อืม
น้องก้าวเรื่องเสื้อเป็นไงบ้าง
อ่ะเดี๋ยวไปทำ
จักที่ผมทักถามมันอีกตอนเมื่อวานว่าเดี๋ยวจะทำให้วันนี้เมื่อวานยังบอก
อืมเขาบอกว่าจะทำให้วันนี้ค่ะ
ทำให้เมื่อวานนี้ ตอนทุกทักหาเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
เมื่อคืนไม่ได้ทักถามเลยบ่
บอ
เมื่อคืนเนี้ยก้าวนอนตันประตูไว้
ค่ะพี่
เมียออก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆลงคลิปนี้ก่อน
อืม
ให้เขาอัปโหลดคลิปก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปต่อไปเลย
เขาทำอะไรนะ
ไป
เขาปลูกอีหยังนะ
ค่ะ
ปลูกมัน
ค่ะ
ปลูกขี้หมู
อืม
ค่ะ
ครับ
โอเค
ค่ะ
ต้องแบบนี้หน่อย
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้โทรมาเลย ใช่ใช่น่าจะพาน้องๆไปเที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้หลาย ๆ ที่จะมีขนมฟรีแจกเยอะแยะเลย ค่ะ พี่คะเด็กหญิงปอนเขาบอกว่าเขาอยากกินขนม
อืม
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะพา เดี๋ยวให้เด็กหญิงไงไอ้จังกึมพาไปกินขนมที่โรบินสันเนาะพี่ใหญ่เนาะ
อืมเติมเติมได้
อืมค่อยไปด้วย
ไม่มันลด
ค่อยขอตังค์
ค่ะ บอกน้องแล้วค่ะเมื่อวาน
นะ
ค่ะพี่ ค่ะค่ะ ค่ะ
เรามีของขวัญวันเด็กให้ไหม
ถามถามพี่ใหญ่หน่อยถามพี่ใหญ่หน่อยแม่
ถามว่าไง
ถ้าเราเปิดว่าพี่ใหญ่ให้
อืมอืมอืมอย่าเพิ่ง
โอ้.